เอามาดูเทสระบบปืนสูตรนะครับ ให้ลูกค้ามาทดสอบเองเลย ผมยิงไปแล้วครับ สองกระบอกนี้ หลายที่อยู่ ขึ้นยางสองคู่นะครับ ระบบ safe อันนี้ดึงยางแบบไม่ได้ safe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะขวด ซูมซูมเข้าไปนะครับ ระยะประมาณสิบเอ็ดสิบสองเมตร โอ้โห
โดนแล้ว
กระเด็นเลยครับ
ฟังไว้
เอาปืนนี้ปืนนี้ เดี๋ยวให้ดูปืนอีกที ชัดไหม ไม้ชิงชันนะครับ ตัวนี้ ปืนแบบมีศูนย์เล็ง
สู้สู้ น้องไหวแล้ว
ค่อนข้าง ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วครับ เลยมองไม่ชัด ขวดขวดที่ยิงโดนเมื่อกี้นะครับ ลูกค้าถนัดขวานะครับ ไม้ชิงชัน ไหนเอาแผลมาดูหน่อยดิ โอ้โห
เนี่ยยิง
คอยิงคอขวดเลยใกล้เคียงใกล้เคียงเลย
ยิงยิงคอยิงคอ
แต่ปืนศูนย์สามารถยิงได้ไกลกว่านี้นะครับ ขึ้นยางสองคู่ด้วยไกลๆ ปลาลอย นิ่งๆอ่ะ ถ้าคนเคยๆจะยิงค่อนข้างแม่นครับ ปืนระบบนี้ใช้เวลาทำนานนะครับ สนใจตัวงานสั่งมาได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ทางติ๊กครับผม ขอบคุณครับ